ไม่บอก เหมือนกัน ของคุณโอ่ง
ของเข้ากันมากๆก็จะมีกล้องของ
กล้องของ
โองอันนี้ก็ของคุณซี
ของเป็นโซนี่นะคะ
ของโอเมโซนี่ลืมได้ อันนี้กระเป๋าของโองนะคะเป็น philliplim ไซส์เล็กจำไซส์ไม่ได้ ใส่ของได้เยอะดีบานมาก
บานมาก
บานมากใส่ทุกอย่างได้คือแบบ
มันขยายนี่ได้ด้วยมีซิป
ใช่มันขยายซิปได้ด้วยเลิศตรงนี้ใส่กล้องได้ด้วยกล้องที่ถ่ายขาตั้งกล้องก็ใส่ได้ คือใบนี้พกไปต่างประเทศได้นะจ๊ะ มีทุกอย่างใส่แบบ ได้ยิ่งกว่าของยิ่งกว่า แล้วก็มีแปะปิดตรงนี้แต่เสียอยู่อย่างนึงมันแปะยาก เราก็เลยไม่ค่อยแปะเราจะเปิด
เปิดซิปไว้เลยเหรอ
แล้วก็ปิดแล้วก็ปิดแล้วก็ถือไว้อย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็คล้องแค่นี้เท่านั้นของคุณซี
ของเราเป๋า Bathing Ape นะคะเป็นมันน้องขนขนซึ่ง
น้องฟู
เราใช้อันนี้เวลาแบบใส่ของเยอะๆอ่ะใส่กล้องใส่อะไรมาเงี้ยเพราะว่ามันใส่ของได้เยอะมากเป็นเป้ไงเป็นเป้สะพายอ่ะ
อืม
อย่างนี้แล้วก็เข้ากับชุดวันนี้
จิ๋วจิ๋วน่ารัก
เหลือง <laughs> เป็นแบบ เด็กๆหน่อย อ่ะก็ใส่ของได้เยอะมากแบบมาก
สะพายไม่หนักด้วยเพราะน้องฟูมาก
ๆน้องฟูน้องนิ่มนะว่าเป็นหมอนได้ด้วยเนี่ย
น้องฟู
ที่เป๋าหน้าอย่างเงี้ย
เป่าเป็นจิงโจ้ เป็นจิงโจ้มีเป่าหน้า
อ่ะ
ชิ้นแรกเป่าตัง
ชิ้นแรก กระเป๋าตังค์
ที่ไม่มีตัง
หนึ่งสองสาม
จริง
ไม่มีกระเป๋าตังค์
มีกระเป๋าตัง
ปกติไม่มีกระเป๋าไม่เคยไม่ใช้กระเป๋าตังค์เว้ยอันนี้คือกระเป๋าบัตรรถไฟฟ้าแล้วตังค์อ่ะใส่กระเป๋านี้เลย
อันนี้จะใช้กระเป๋าตังชอบใบเล็กเพราะว่าชอบพกกระเป๋าใบเล็ก คุณซีพกใบใหญ่อันนี้ของเราใบเล็ก
ปกติก็ใช้กระเป๋าใบเล็กเหมือนกันแต่วันนี้เอากล้องมาก็เลยเอาใบใหญ่
ใช่ ใช้สีแดงเพราะว่าเรียกทรัพย์สำหรับคนเกิดวันเสาร์
มงคลไหม โอเค
ก็เลยเลือกใช้สีแดงข้างในก็มีบัตร และ ไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งเลย140ซีจ่ายให้
เป็นมนุษย์แบบไม่พกเงินสด
<laughs> ใช่ของซีมีอะไรบ้าง
ทุเรศมากไม่บัตรมันเป็นแบบเป๋าบัตรรถไฟฟ้ามีบัตรรถไฟฟ้ามีบัตรแล้วก็มีตังค์
ซีมีตังค์เยอะ
เลย แล้วก็มีบิล
โอ้ไม่มีตังค์เลย
มีทุกอย่าง
ในนี้ก็จะเน้นบัตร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 เหมือนกันของซีทุกคนจะมีบัตรเยอะๆเนี่ยบัตรของนี้
เขิน ทำไมพกบัตรเยอะจังวะ นี่มีบัตรแค่บัตรรถไฟฟ้าแล้วก็บัตรประชาชนกับบัตรเครดิต
มีบัตรใบขับขี่บัตรเครดิต แล้วก็ใบรักษาโรคป่วยเวลาไม่สบายอ่ะเวลาไปแบบ
มีบัตรด้วย
เวลาไปโรงพยาบาลก็จะใช้บัตรเพราะเราไปโรงพยาบาลบ่อย
เขินเลยอันนี้แบบเน่า เก็บเป๋าตังค์
next next อะตั้งตั้งตั้ง
อันที่สองเอาเลย
อันที่สองคืออะไรเดียโทรศัพท์ นะ ทุกคนพกโทรศัพท์
โทรศัพท์
เช็ดก่อนของเราเป็นน้อง iPhone 10น้อง iPhone 10นะคะ แล้วก็เป็นเคสใส่ลุงซื้อมา150 บาทเท่านั้น
ของเราเป็น iPhone 7 ซึ่งใกล้ตายแล้ว แบตนี่เสื่อมสุดๆ เคส150 บาทเหมือนกันแต่เคสดีนะ
เคส 150
นี่มันแบบว่าเห็นไหมอ่ะ มันเป็นแบบ
ดูเป็นคนหวานๆทั้งคู่
กำมะหยี่อ่ะ แล้วมันแบบไม่ลื่นตกอะไรเงี้ยเหนียว
เราเป็นสาย iPhone กัน
ใช่
แต่เราใช้นานมาก
นานใช้จนเจ๊งอ่ะถึงเปลี่ยนใหม่
ไอจนเจ๊งถึงเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ
ไปแล้วโทรศัพท์ แมส
แมส แมสก็ได้ แมสนะจ๊ะ อันนี้แบบมีห้อยคอ แล้วก็แบบ ซิง
เป็นผ้า
นะคะเราเป็นคนขี้เกียจซัก เลยใช้อันนี้
ใช้ทิ้งใช่ไหม
ใช้ทิ้งเปลี่ยนทุกวัน แต่แบบสกปรกมากอันนี้เพิ่งออกมาแบบลิปเลิฟแบบสกปรกอิ่ว
เราใช้แบบเป็นผ้า เพราะว่าเรามีผ้าซักทุกวันอ่ะ
ใช่คุณซีขยันซัก อันนี้ของคนขี้เกียจ ของคนขี้เกียจแล้วก็กลัวแมสหายก็จะห้อยไว้ด้วย ประมาณหนึ่ง เป็นหมวดเครื่องสำอางก่อนดีกว่า พกเครื่องสำอางอะไรบ้าง
เครื่องสำอางเหรอ
อ่ะให้ซีก่อนว่าซีมีกี่ชิ้น
ใช่เรา อุ้ย คือปกติพกไม่เยอะเครื่องสำอางก็มีแป้ง
ซีมีกี่ชิ้น
<laughs> แป้งนี่แบบ เกลียด
พับแพม
พับ พับไม่ใช่ของมันด้วยนะเพราะของมันแม่งแข็ง อันนี้เปลี่ยนพับใหม่พับนิ่ม เป็นคิวเพสเอเวอรี่สโนนะคะ
ผิวเทคนิคผิว glow ของคุณซีก็คือมาจากแป้งอันนี้นะคะ ผิว glow จริง
เหมาะกับคนผิวแห้ง
ใช่ อ่ะงั้นคุณซีแป้งฉันแป้งบ้าง เราเป็นสาวกของ
<laughs> คิวเพส
คิว
เราใช้อย่างอื่นไปไม่ได้
ใช่ใช้อย่างอื่นไปไม่ได้ อันนี้สำหรับคนหน้ามัน
อ๋อ อันนี้รสหน้ามันนี่มันหน้าแห้งอะ
ใช่อันนี้มนุษย์หน้ามัน
คู่กัน
ใช่ อันนี้เป็น
นะใช้เหมือนกันเลย
ไซส์เซเว่นอันจิ๋ว ใช่ อันนี้น้องมีกระจกด้วยนะ
เอ้ยอันถึงมีกระจกด้วยเหรอ
จริงมี แต่ว่าอันนี้ไซส์เล็กที่เซเว่นมีแค่ N2 ต่อไป เครื่องสำอางลิปสติกมีกี่แท่ง
ลิปสติก อุ้ย นี่กี่แท่งวะ เป๋าตังค์ยังไม่หมดลืมเป๋าตังค์มีเป๋าเหรียญ
ลิปสติก มีกระเป๋าเหรียญด้วยของคุณซี กระเป๋าตังค์
เป๋าเหรียญนะคะ แยกตังค์กับเหรียญกันอันได้ฟรี อ่ะมาลิปสติก
ลิปสติก อุ้ยพกเยอะมาก แพ้เลยอ่ะ
เป๋าเยอะวันนี้เป๋าใหญ่ไง
รีบกำแอบเลยอ่ะกำแอบ
เฮ้ย มาเยอะจังวะ
เฮ้ยทำไมพกเยอะอ่ะ
หมดยังอ่ะอ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยอะไร
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามชิง
กี่อันอ่ะ
นี่ มีกี่อัน มี3 อัน
หนึ่งสองสามห้าอันเลยเหรอ
มี3 อัน
ทำไมมันเยอะจังวะ
อ่ะของเราก่อนในฐานะที่ของเราน้อย
อ่ะไปก่อน
ลิปมันไม่พกนะคะ เพราะปากไม่ค่อยแห้ง ไม่ค่อยชอบทาเพราะชอบให้ปาก matte matte อันแรกชอบ ลิปแม็กอันนี้ใช้หมดเป็น10กว่าแท่งแล้ว10กว่าแท่งจริงๆ อันนี้ก็ใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยสีสวยสีอะไรอ่ะ
ใช่ เป็นสี เป็นแคด้าเซ็กซี่
ชื่อค่ะเซ็กซี่
ใช่ เอาไว้ทาเป็น base
เฮ้ยสีสวย
เออเอาไว้ทาเป็นสี base อันนี้ถูกและดีซิททูซิต44 eye แล้วก็ cheek ก็คือทาได้ทั้ง
ทาได้แก้มและปาก
ลิป ปากแล้วก็ตาด้วย eye ด้วย
หอตาด้วย
เป็นสีน่ารักน่ารักเป็นสีน่ารักน่ารัก คือทาแล้วอ่ะ สดใสเลยอ่ะ เออ สดใสตุ่นๆเกาๆหน่อย
ทำไมถึงใช้ต้องพกสองอันนี้
เพราะว่าอันนี้เป็นสี base คืออันนี้จะ nude nude หน่อย แล้วอยากวันไหนอยากหน้าสดใสก็จะทาอันนี้จะเลือกแบบ look เกาๆทาแก้มก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ไม่แห้งมาก ไม่ matte มาก แต่ทั้งหมดนี่คือลิป matte หมดเลยนะ แล้วก็มีของอันนี้ Dior Dior ก็ทาแบบเติมระหว่างวันที่แบบวันไหนอยากหน้าสุภาพอะไรเงี้ยก็จะทาอันนี้
เป็นสีโทนสุภาพหมดเลย
ใช่สุภาพหมดเลย แต่อันนี้จะแบบ
แซ่บไปนิดนึงก็ไว้รุ่น
วัยรุ่นขึ้นมานิดนึงแห้งอันนี้ขาดไม่ได้จ้า
ลิปมันขาดไม่ได้เว้ย
ลิปมัน
ลิปมันนีเวีย
น่ารัก
เนื่องจากได้มาฟรีกลิ่นแต่กลิ่นดีนะอันเนี้ยกลิ่นพีช
กลิ่นพีชอุ้ยหอมหอมไหม
หัวหน้าหอมกลิ่นพีชเลย
เอาดูไปไหมชอบพีช เฮ้ยหอม หอมมากเลยคุณผู้ชม
หัวหน้าซื้อมาให้จากญี่ปุ่น <laughs> ก็เลยเออลองใช้
ที่ไทยมีขายไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่ากลิ่นดีชอบอ่ะ
เออเออเออ
แต่ว่าถามว่าปากชุ่มชื้นไหมก็เฉยๆแป๊บเดียวก็เหมือนเดิม
เออเออแต่ทำให้ไม่แห้งมาก
ก็สบายใจอ่ะ
มีพกแล้วสบายใจ
ไปหนึ่งลิปสีอ่ะมันต้องมีเยอะเพราะว่ามันคนละ purpose กัน
เออเอาไว้ blend เอาไว้ blend เอาไว้ blend
อันนี้คือลิป matte เป็น gloss หน่อยอันนี้เพิ่งได้มา กลาสอะไรวะ โรแมน
เออสวยเหมือนในวัดสันก็มีปะ
เฮ้ยเห็นมันฮิตมากเว้ยในเกาหลีแล้วก็เลยเออลองวันนั้นเห็นเพื่อนทานแม่งสวยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นเนื้อ
เออสวยสวย
tint ที่แบบบางๆอ่ะ อันนี้คือลิปกลอสใสๆไว้แบบเติมให้มันจุบุจิบี
เออจุบุจิบิ
แต่ว่าปาก
ไหนไหนจุบุจิบิดูหน่อย
ด้านๆใช่ไหมแล้วก็เติมให้เลยอ่ะ มีความแบบ เงี้ยเงาเงา
เน่
อันนี้ก็ใช้แบบทุกคลิปเลยชอบมาก
เอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี matte matte หน่อยปะ
ใช่มันจะเป็น velvet อะเนื้อ velvet
อืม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 
ไม่ matte มาก
ส่วนที่ต้องพกใช่ไหมคะ
ใช่ขอจำเป็น
สำหรับดิฉัน คือกุญแจรถ
แต่รถ
ที่ไม่มีพวงกุญแจอะไรเลยเพราะเมื่อก่อนมีแต่ว่าเวลาใส่กระเป๋าใบเล็กอะ
อ่า
น้องแบบพวงกุญแจรำคาญก็เลยแบบน้องจะไม่มีพวงกุญแจอีกต่อไปเขาจะได้ใส่กระเป๋าใบเล็กได้
ไม่มีรถ
โอเค
<laughs> อ๋อของขาดไม่ได้ทิชชู่เปียก
เฮ้ยมีเหมือนกัน
อันนี้ของอะไรอะ
ของในเซเว่น
อ๋อเอเซเว่นอันนี้เป็นมายิโปโกะใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้เพราะว่ามีน้ำหอมอ่ะไม่รู้ไม่ชอบชอบมัน
ใช่ อ๋อชีเป็นผิวแพ้ง่าย
เออแพ้น้ำหอม
เออผิวแพ้เผาง่าย
ไว้เข้าห้องน้ำอ่ะส่วนมากไว้เข้าห้องน้ำแล้วก็ใช้แบบเช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดทุกอย่าง
ใช่ ช่วงนี้โควิด ที่ชอบอันนี้เพราะว่ามันเป็นแผ่นเล็กแล้วก็บางเพราะว่าเราใช้ทีแผ่นเรารู้สึกเราใช้นิดเดียวและนี้บางเอาไว้แบบสอดนิ้วก้อยแล้วก็แคะจมูก
อ๋อ อ่า ละเอียดไปอ่ะ
มันแบบเวลาเช็ดแล้วมันแบบไม่หนามากชอบ
อ่า อ๋อเฮ้ยอันนี้มีสองไซส์แบบบางกับแบบหนาอันนี้แบบบาง
อ๋อจริงเหรอ
ไม่แบบหนาจะแพงกว่าแบบบาง29
เฮ้ยเพิ่งรู้
บาทเว้ย
เฮ้ยต้องไปหาลองไปหาลองไปหาลองนี่นะจ๊ะ
ลูกอมลูกอมลูกอมหนึ่งสองสาม
ลูกอมจริง นี่ ลูกอม
อ่ะของคุณโอ่งอ่ะ
ของดิฉันอร่อยมากคือเป็น Fisherman Friend รุ่นใหม่ นี่ เป็นรสช็อกโกแลตมิ้นท์ จะบอกว่าให้แลกกันกินนางกินของนางไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวค่อยแลกจริงอีกรอบก็ได้
เอออันนี้อร่อยกินเลยเป็นรสแบบช็อกโกแลตแบบเอาไว้เวลาอยากของหวานเวลาน้ำตาลตก
น้ำตาลตกเขาชอบรสช็อกโกแลตเลยเหรอ
อร่อย น้ำตาลตก ใช่เป็นช็อกโกแลตเลยเป็นมิ้นท์ช็อกโกแลตแบบนี้เลยอันไหนของคุณซีคืออะไร
นูตค่ะนูตรสราสเบอร์รี่เป็นคนชอบราสเบอร์รี่มาก
อืม อืม
แล้วอีนี่เย็นแบบเย็นถึงใจ
เออยันถึงไส้
กินเลยเย็น
รู้จักนางมา6 ปีนางก็กินอันเนี้ย
กินอยู่อันนี้อย่างเดียว
6 ปี
เหมือนเพิ่ง
นางเป็น brand ambassador
วันเย็นแบบเหมือนเพิ่งแปรงฟันเสร็จอะมันแบบ
อืม
เออรู้สึกสะอาดอะ
กระดาษซับมันจ้าใช้หลายยี่ห้อแต่อันนี้แกตตี้เซลอยู่ เลยใช้อันนี้เป็นคนหน้ามัน
เออไม่เคยใช้เลยกระดาษซับมันเป็นคนหน้าแห้ง
เออเลยพกซับมันอันนี้หน้าแห้งมากอันนี้หน้ามันมาก ก็จะมีอีกหนึ่งอันเป็นกระดาษซับมันจ้า คืออะไรอ่ะ
มันคือเวลาเรากินอะไรเลอะๆอะกินอะไรหกเงี้ยแล้วมันเอามาเช็ดได้เช่นกาแฟหกใส่เสื้อ
อ๋อ ที่คุณรีวิว
ใช่คือแบบเฮ้ยดีมากเราไปเจอกันที่ญี่ปุ่นเว้ย
อืม
มันเป็นอย่างนี้
ฉันคิดว่าอะไรรู้ไหม
อะไร น้ำยาตา
ที่ ไม่ใช่ ที่หยอดตอนเข้าห้องน้ำอะ
อ๋อ
เวลาอึ
ไม่ให้เหม็นเงี้ยเหรอ
เวลาอึ เออแล้วก็หยอดแบบหนึ่งอันไม่ให้มีกลิ่นเหม็น
นี่มันคือเวลาเรากินอยากกินหกอย่างเงี้ย
อื
ปึ๊บเราก็จะเอาอีเนี่ยเทลงมาแล้วก็ถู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 
ม เออเลิศ
แล้วเขามีแผ่นรองให้อย่างงี้ให้แผ่นรองใบใหญ่ๆเราตัดให้มันเล็กๆแน่
เออ
ก็คือรองไว้ใต้ผ้าใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะสมมติว่าเลอะอ่ะเธอถือซิ ก็ถือนี่ถือใต้ผ้ารองไว้ใต้ผ้าอย่างงี้
อ่ะ อ่า อืม
อ่ะสมมติว่าตรงนี้เลอะ
วิธีอ่ะ
เสร็จแล้วก็เอาอันเนี้ยเทลงไปปึ๊บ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 แล้วก็เอาทิชชู่หรืออะไรก็ได้ถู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 
ถูเลยเหรอออกเลยเหรอ
ออกเลย
เลิศ
ใช่เลิศเป็นสำหรับคนกินเลอะกินหกกินอะไรตลอดเวลาก็
ใครอยากลองไปตำนะจ๊ะที่ญี่ปุ่น
ไม่รู้ว่าที่ไทยมีเปล่าวะ <laughs> อีกแล้วญี่ปุ่นอีกแล้วอะ
อื มอันนี้ pre-order เหรอ
เปล่าไปญี่ปุ่นไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วกินเลอะที่ญี่ปุ่น
อ๋อ อืมก็เลยพกอันนี้ไว้ตลอด
ใช่
เราเป็นคนมือเหี่ยวแห้งมากเรื่องพกครีมทามือเนี่ยเห็นไหมให้ดูไวๆ
<laughs> ไม่วะ
hand cream นะคะอันนี้ของ L'Occitane
เฮ้ย อันนี้เลิศ อันเนี้ยมันคือที่เสียบที่ชาร์จแบต เน่สายชาร์จหูฟังเน่รู้ป่ะเท่าไหร่3
เฮ้ยเรียบร้อย
บาท
เออ นาง present ฉันไปแล้วว่า3 บาท
Shopee 3 บาท ที่ฉันไปแล้ว Shopee 3 บาทน้องสาวซื้อมาให้เออ3 บาทรู้เลิศ
3 บาทเรียบร้อยโอ้ยเขาขายอะไรคุณพี่เขาขายของไหม
ส่งฟรีต่างหาก เขาเอากำไรไหมอ่ะถามจริง
เออเขาเอากำไรหรือเปล่า ยาดมอันเนี้ยคือดมแล้วสดชื่นจริงเป็นน้ำมันเขียว
นมแล้วสดชื่นด้วย
ใช่
มัน
อันนี้คุณเต้ยจรินชอบมากเลยนะคะพกติดตัวตลอดของน้องเต้ยขวดเนี่ยขวดแค่นี้เลย
ไม่พกไว้แต่ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แอลกอฮอล์
เออแอลกอฮอล์เปียก
แอลกอฮอล์เปียกใช่ไว้เช็ดแบบ
ชนิดแผ่นซื้อจากไหนอะ
เช็ด เพื่อนให้มาเพื่อนเป็นพยาบาล
อ๋อ item ลับชิ้นสุดท้ายหนึ่งสองสาม
อะไรวะ
คืออะไรอ่ะ ก็จีเหรอ
คาจิ
เอ๊ะธรรมกร
คาจิ โคตรแก่เลยธรรมกรอะ
นึกว่าพกธรรมกร่
ไม่ใช วัด
เอาไว้วัดอะไรอ่ะ
ก็บอกแล้วเป็นมนุษย์แบบทำงานเกี่ยวกับพวกดีไซน์อะไรเงี้ยเออ
อ๋อเขาทำงานดีไซน์นางจะต้องพกแบบนี้ตลอด
ต้องมี วัดทุกอย่างวัดทุกอย่างวัดตัวก็ได้วัดสถานที่วัดได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่ ลูกน้องเก่านางน้องส้มก็จะพกอันนี้ตลอดเหมือนกัน
ต้องมี
ใช่ต้องมี
อุปกรณ์หากินนะคะ
ใช่
ใส่วัด คนบ้าเลยวะใส่ต้องใส่วัด
แต่เทมลับของฉันเพิ่งค้นพบเดี๋ยวฉันอยากจะรีวิวเหมือนกัน คุณก็ต้องชอบ นี่
อะไรวะ
เจอในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกคนเจอในเซเว่นอีเลฟเว่นให้ถ่ายว่าอะไร นี่
มาคาร่า
ไม่ใช่อุ๊ย
อะไรวะมีผม
มีซากติดผมติดอยู่
ที่อ๋อที่ทำให้ผมแบบเรียบอะไรผมนะหรอ
ใช่ โอ้โหชั่วคราวเห็นไหมเออดีงาม
เฮ้ยดีค่ะ
ใครที่แบบ49 บาทในเซเว่นแต่ไม่รู้ว่ามีทุกเซเว่นหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บคิวได้ด้วย
อ่ะไปลอง เขียวคิวได้ด้วย
เก็บคิวได้ด้วยก็คือเก็บได้ทั้งผมแล้วก็คิวใช้ได้ทุกส่วนอันนี้แบบ the best
อ่ะ
ได
ไอเท้มลับที่ช่างแตกต่างอันนี้เป็นสาย beauty นี่สาย
เออใส่บิวตี้
อุปกรณ์หากิน
เพราะว่าผมกระเดิดหมดเวลามัดยิ่งมัดผมอะยิ่งแบบ
เออ
ฟูหย่องหย่อยมาก
ไม่หยองใหญ่
โอเค
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยของเท่ากันเลยอ่ะ
จะบอกว่าลืมแนะนำตัวอันนี้ชื่อโอ่งอันนี้ชื่อซีนะคะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันนะคะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้า
ดีค่ะ แต่อะไรสักอย่าง เป็นกันใช่ ไปดูช่องคุณ โอ่ง
bye bye ช่องคุณโอ่ง
ช่องคุณซี
ชารา
อ่ะขึ้นไว้ตรงนี้
สลัด CH ตึงแล้วห้องช่องคุณซีซีรีส์นะคะ
อ่า
มือใหม่หัดทำคลิปก็จะทำกันเล่นๆแต่จะทำบ่อยๆโอเคทำดูกันเอง
ดูกันเอง
โอเคบ๊ายบาย
ใช่